สวัสดีครับ พบกับผม iix FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม ชื่อว่า Burger and Fries นะครับ เป็นเกมที่เนื้อเรื่องที่เขากำลังออกจากร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เขาซึ่งว่าเขาทำงานเหนื่อยนะครับเนี่ยร้านเบอร์เกอร์อยู่เนี่ย เขาเปิดตลอดเวลาไม่ได้นอน ใครคิดว่าจะไปเปิดให้มีคนมาเข้าเหรอ มันก็ไม่มีอ่ะ ก็เกมนี้ เป็นเกม เนื้อเรื่อง story นะครับ ส่วนควบคุมมันก็มีให้บอกนะครับ Double SAD เป็นการ อะไรนะ ไม่ใช่เอาใหม่ กดเดิน กด double นะครับ เป็นการขี่นะครับ double ค้างนะ ขี่ค้างนะครับ ส่วนตัวเมาส์นะครับ เป็นการหันมอง เหมือนกับขี่จักรยานในชีวิตจริงนั่นแหละครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเป็นการ กระดิ่ง เหมือนมีระฆังใช่ไหม ระฆังในของที่มีแถมติดรถจักรยานเนาะ สงสัยผมไปโดนตรงปุ่มอันนี้นะครับ อย่าไปกดนะครับ ไปเริ่มมาเลย ค่อยๆขี่นะครับ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ ค่อยๆขี่ไปนะครับ สามารถบอกได้นะครับ แต่ Burger and Fries นะครับ ไม่มีอะไร รถยนต์ผ่านมาเฉย โอเคมา เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เจอ รถจักรยานใครไม่รู้อะ รถจักรยานใครไม่รู้ แปลกนะ ไปต่อไปต่อ รถจักรยานใครไม่รู้งง ใครมาตายแถวนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยว เฮ้ย แปลก แปลก คืออะไร เออ โอ้ฉันมันดึกมาก ฉันเห็นภาพหลอน มามะ นั่นสินะ เขาบอกว่าเห็นแม่ของเขา เห็นภาพฉีกอยู่มันไม่น่าใช่มันเป็นภาพหลอนนะครับ ตอนนี้วันถัดไปนะครับเป็นวันต่อไปนะครับแล้วนี่ใครอยู่เนี่ย <laughs> มีคนแอคยังมีคนกินอยู่ อันนี้เป็นวันที่2นะครับวันถัดไปตอนหลังทำงานเสร็จนะครับ ไป อันนี้วันแรกที่เมื่อวานนะครับวันแรกเมื่อคืนนะครับ ตอนเจออะไรอุบัติเหตุอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ยตรงนู้นมีเสาไฟด้วยดี เดี๋ยวหุ่นไลกา มีหุ่นไลกาด้วยแม่เจ้า อย่าลืมห้ามขี่ไปมั่วซั่วนะครับไม่ได้นะครับหรือขี่ตกลงไปไม่ได้นะครับไม่ใช่ครับอย่าเล่น <laughs> ค่อยๆขี่ไปนะครับ ค่อยๆเจออะไร สวัสดีครับลุง จะไปไหนนะครับลุง ไปต่อดีกว่า หวังว่าไม่ค่อยได้เจอมีปัญหาอะไร อีกแล้ว เลือดใครอ่ะ ใครตายอยู่แถวนี้ ยังไม่ทราบเลยตอนนี้ เฮ้ย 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 นั่นสาวใช่ไหม ช่างเหอะช่างเหอะ ไม่น่าจะใช่สาวนะ เดี๋ยว มีนะ โอ้ยโอ้ยมองกล้องไม่ดี วันที่3อักษร มันโอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ปิด ไม่มีไฟสักนิด อะไรครับเนี่ยงงเลย เกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นวันที่3ในกลางคืนในยามดึก นิทานสอนให้รู้ว่า ห้ามขี่รถจักรยานในป่า ไม่สิห้ามขี่รถจักรยานในถนน เฉพาะหมู่บ้านนะครับห้ามออกไปนะครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่ได้มองเฮ้ย ผมไม่ได้มอง ไม่ผมยังไม่ได้มอง เมื่อกี้ตกใจสะดุ้ง เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้มองจริงๆ เออ ลุงครับเป็นไรไหมครับ เอาโคกหัว ควบคุมรถ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทันได้มองเลยนะครับเมื่อกี้ตกใจ แต่ก็ช่างเถอะ เอ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเลือดโอ้โหแม่เจ้าเลือด ไม่ทราบว่าคืออะไร มันคืออะไรครับ รถไฟ หยุดก่อนหยุดก่อน หวังว่าครับ อ๋อแจม อะไรครับ ผู้หญิง น่า เฮ้ย อะไร โอ้โห โอ้โห อุ้ย อุ้ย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 เกือบครับเสียวเฉียดเสียวเฉียด เฮ้ย โอ้ต้นไม้ เฮ้ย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 อย่าห้ามชนโอ้ว้าวว้าวว้าว ทุกคนนะครับค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ โอ้โห มีกับดักไว้ด้วยโอ้โห ใช้ double A โอ้ ทุกคนนะครับ จังหวะต้องรีบตั้งใจกดนะครับ ห้าม โอ้ ห้ามไปชนอะไรทั้งนั้น double ไม่ต้อง double มันอัตโนมัติโอ้ โอ้ อีกแล้ว ทำไมเจอข้างหน้าตลอดเลย What? วันสุดท้ายวันรอบสี่ เฮ้ยอีกแล้วสินะ วันแย่อีกแล้ว เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูร้านก่อน โอ้โห วาน Double ไม่ต้องกดค้างก็ได้ มัน auto เอง แค่มองก็พอ AD ก็พอแล้ว ไม่ใช่ออกเสียวเฉียบมันโดนนะสิ ไป ไป ไปอะไรครับเนี่ย งง เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Oh my god jump scare me back back body back เฮ้ย มัน jump scare ใส่ผม มันอยู่ข้างหลัง แม่เจ้า ยังไม่ทันได้มองเลย โอ้ โอ้โห ลุงตายคาศพในรถเลยครับ ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าใช่ เจอแล้ว รอยเลือดแต่ก็ช่างเถอะแต่รถจักรยานไม่มี เฮ้ย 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 ขี่รถจักรยาน <laughs> ได้ครับติดดี ไม่มีนะ ไม่มีนะ อ้าวไม่นะ อะไร เฮ้ยแปลกละ ชักจะเริ่มแปลกละ เฮ้ยอะไรอะ ดนตรีก็มาเลยเนาะ อะไรเนี่ยโอ้โห หรือนี่หน้าแสงหรือหน้าผีเนี่ยงงมากเลย อะไรครับเนี่ย What is this? Oh damn dude damn it อะไรครับเนี่ย รถ อ๋อ ว้าวว้าวว้าว ขับโยขับโย เฮ้ย ลง เดี๋ยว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  อันนี้ออโต้นะว้าย ว้าย อ๋อลืม ห้ามตกหน้าผาห้ามอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปมองที่รถ แค่ข้างหลังมันก็แค่ โอ้ เฮ้ยมันมีกับดักไว้ด้วยแถวนี้ เฮ้ย จะเล่นเอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอเค อย่าเพิ่งไปมองนะครับ มันกับดักเยอะตกหน้าเหวตายเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห อุ้ยเกือบ อะไร โอเค ตอนนี้ไม่มีข้างหลังแล้ว เฮ้ยกลับสู่ภาวะปกติ หวังว่าจะ อีกแล้ว วันที่5โอ้อีกแล้วสินะ It me It's me อะไร ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ทุกคนก็กด double ครั้งเดียวก็ได้มันจะขี่ auto เองนะครับ ไม่ต้องกดหยุดก็ได้ <laughs> โอเค ทำอีกแล้วเหรอ ไม่นะ ทำรถไม่นะ อะไร หุ่นไลกา จองอีกแล้วนะหุ่นไลกา Mom said you Mom say you said you sorry Mom Mom say you said you <laughs> ช่างเถอะช่างเถอะ มันแค่ภาพหลอนเฉยๆนะครับอย่าไปคิดมาก เสียงมันหลอนๆมาจากไหนไม่รู้อะ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ไม่ Oh no damn it damn it Oh no it's coming อะไร เฮ้ย โอ้โหรถในถ้ำเอ้ยในถ้ำถนนไม่นะ ไม่ จักรยาน หวังว่าไม่มี โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ เอ้ย เมื่อกี้ ภาพหลอนมันขี่มา อะไร อ๋อ damn SMS มา อะไร เอ้ย อะไร โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ขี่ ขี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มาอีกแล้วเหรอ ขี่ไป ขี่ไป ไม่ต้อง โอ้โห โอ้ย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 เอา โอ้ย โอ้ย ห้ามชน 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 ห้ามชนนะครับ ไม่ได้ โอ้ ลืมนะครับ ทุกคน ห้ามชนนะครับ ห้ามชนอะไรทั้งนั้นนะครับ ขี่ไป ขี่ต่อไป รถหรือไม่เว้นจักรยาน โอ้ย ไม่ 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 ขี่ไป ขี่ไป อย่ายอมแพ้ อย่าไปขวางรถจักรยาน อย่าไปขวางรถจักรยาน เอาให้รอด เอาให้รอด เฮ้ย ไม่งั้นจะตามข้างหลังมัน เฮ้ย ขวาง ขวาง ตัวกดก็รู้ ทางออก ทางออก yes yes ใช่ โอ้ มีอย่างนี้ด้วย โอ้ my god my god โอ้โห โอ้โห นี่มือ นั่น นั่นมือ อันนี้ห้ามชนเหมือนเดิม รู้เลย อ้าว รถก็มา ไม่ ไม่ รถก็มา ไม่ รถก็มา ไม่ ไม่ รถก็มา รถลุงก็มา เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย รถลุงมา รถลุงตามข้างหลังมา ช่วยด้วย คาสเกเต What happened? วันที่6วันเลวร้ายสุดนะครับ โอ้โห ท้องฟ้า โอ้โห อ่ะ แล้วร้านแฮมเบอร์เกอร์ก็ยังเปิดเดี๋ยว เอ้ย อีกแล้ว It too มันดึกด้วย โอ้โห เข้าสู่ภาพนรก โอเค เอ้ย วิญญาณ ไม่นะ ไม่นะ อะไรนะ ไม่นะ อะไร ไม่ต้องมองกลับหลังนะ เพราะมันอันตราย มันมีกับดักไว้อะไร ผมอาจจะไม่มองนะครับ ข้างหลัง เพราะ ดูข้างหน้าก่อนไหม ดูสภาพข้างหน้าก่อนไหม มันมีโค้งอยู่เนี่ย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมคิดเอง อะไรเนี่ย ทางออก yes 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 อ๋อ ไม่ ไม่ อะไรเนี่ย What is this? อ๋อ ไม่ อ๋อ ไม่ ฮะ อ๋อ ไม่ เจ้าหญิง อ๋อ อ้าว นั่นสาวนี่ว่า You do not waste black nick โอ้ย ครับ โอ้ย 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 <laughs> โอ้ย เมื่อกี้เขาสั่งห้าม เขาสั่งห้ามอะไรเปล่า อ้าว หลับอยู่ในรถ <laughs> อะไรครับเนี่ย หลับอยู่ในรถเหรอเนี่ย อ้าว อ้าว เองชนเขาเหรอ ตายแล้ว อะไรเนี่ย ชนผู้หญิงไง ตายแล้ว โอ้โห สตอรี่ที่ผ่านมา Home I Nice เป็นบ้านที่ดี โอเคนะครับ เหมือนว่าจะโดนเหตุการณ์ที่เขาโดนชนรถนะครับ ซึ่งว่าในตอนกลางคืนที่ พนักงานผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะกลับบ้านจากที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งว่าไปสักพักหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่รถจักรยานอะไรนะ ขี่รถจักรยาน กำลังกลับเหมือนกันนะครับ แต่ปัญหา โดนชนนะครับ โดนรถชนนะครับ ซึ่งว่าเป็นเรื่องราวนี้นะครับ ก็เลยทำให้เหตุผลที่ผู้ชายคนนั้น ฝาดหลอนฝันร้ายนะครับ มันก็กลายเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย